สี่สนามหาสนามไม่ได้ตีรางวัลมา
มา
ก็
เยี่ยมอาจารย์ครับมา
บ่ได้ บังไฟบ่ได้ของน้ำสื่อดิ
เขาค่ายแต่เช้าเลยครับมื้อนี้
แต่ได้บังไฟฟรีมานี่สี่งานเข้ามาได้รางวัลมา
มาชมการ ตกแต่งบั้งไฟการผลิตบั้งไฟครับ ช่วงนี้
โอ้อัน
เนื้อหอมครับ แรงสร้างเป่ากำลังอัด ย่างขมักเขม้นเลยบ่ได้ออกสนามแล้วช่วงนี้ ใกล้เต็มมาตอนนี้
เพราะมันบ่ได้ฟรีแบบนี้ครับ
อ้าวเต็มพอดี
เจอเขาขายอย่างเดียวเด้อ
ฮะ
อะไรอย่างเจออยู่สนามเห็นเด้อ
โอ้ฝากสร้างเป่าฝาก บอกใครอยากเจอครับเนี่ยเขามาขายครับ
ไฟผ่าน
ช่วงนี้บ่ได้ไปหาอยู่สนามนะใครมาหาอยู่ค่ายแล้วใครอยากเจอว่าซั่น ยากแห้งบ่ได้ไปไสหรอว่าซั่น
ต้มไก่สุกินเนาะ
โอ้มีไก่ต้มให้กินพร้อมนะครับอยู่นี่
ใจเติบอยู่
แล้วพอดีครับบังนี่
บ่เสียดายแล้ว ตัวเราเบาเหรียญมือนั่นหามันสิให้เลยแล้ว
มื้อนี้ครับ มื้อนี้ซุ่มไว้แล้ว
บ่บางแรกก็ดิ
2 4 6 8 10
บางสองมันอ่อนน้อยหนึ่ง ใจสั่น
อ๋อ
มันบ่เหยียดนะครับข้อมัน
ห่วยมื้อนี้ได้ 2แล้วนี่3เหล้าก็เหล้านั่น
ครับขึ้นไปมันหมุนหมุนหมุนเลยก็ ธรรมดาข้อมันต้องส่งมันบ่ส่ง
3 เหล้าแล้ว
บอกกับบางแรกเหยียดเลยครับขึ้นไปสุดเลยครับบางแรกสุด
บ่เกี่ยวกับ
โค้งลงมากับว่าง
หัวฝาสีนั่นสีนี้เด้อครับเพราะว่า
มันบางสองมันไปเกี่ยวใช่ไหม เกี่ยว
มืออยู่ในนี่
โค้งสามรอบยังเหยียดออกน้อยหนึ่งก็
กับ ส่วนประกอบนั้นชุดเดียวกันเบิดครับ
บ่ส่งนะครับ
บ่เกี่ยวกับหัวครับ
มัน ดำหนึ่งแห้งบาดเขียวเลยผมดำโอ้กรรมการมาท้องแตกเบิด
เกี่ยวกับบั้งไฟครับ บั้งไฟเก่งครับล่างจังไดมันก็ขึ้นเนาะครับ
เขาเงา
ถูถูถูไปก็ขึ้นเนาะครับ
ตรงลงมาเลยเขาเงาเงาเงา
<laughs>
กรรมการว่าหางดีเพราะกลางดีท้องแตก
ตอนนี้ใส่ เท่าแล้วครับ
มาได้95
เท่าแล้วก็สิอัดเถียดเลยครับมัน
มาแล้วมา
ถอด มือหนึงเนี่ยจักบังช่วงนี้
ดำเนี่ย75 85
มื้อนี้ มือหลายมันสิทันครับเขาสั่ง
หมอมจะเหลืออะไร
พ่อใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน
ลากดำบ่ เลือกลายบ่
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดอยู่มาบักไกลนึงก็ได้13บังเมื่อ อัดทอเมตร10ครับ อัดแล้วใส่เถียดแล้ว เหลืออยู่ประมาณ 3-4 เท่นครับ เรียบร้อยครับ บังที่3ของมือนี้ครับ
ไก่มันเองจะ
เดี๋ยวตะหมาน
สดๆจากบล็อกเลยครับ
น้ำเจ้าไปในบ้าน
นี่ลงบล็อกแล้วผมก็จะเอาไปจูดเลยนะครับมือนี้
หาบ้านทั้งหมดแสนหน่อยหน่อย
นี่นะครับ ก็ที่แท่งหู้น้ำ
แปดล้าน เกี่ยว
มาถามแต่งไปจูดเลยครับมือนี้สดนะครับ ทีมงานเมียน้อยมือนี้ออกสดๆเลยนะครับ ขอราคาเบบี้เบบี้ครับสู่ให้อยู่ครับ200 บาท
บอกแล้วปีนี้มันปีไก่ ออกลูกหมดเลยปี
รถเมื่อวานครับ
ออกแก่พร้อม
เมื่อวานนี่มี บ่มันเขียนเอาเบิดหรอบ่เมื่อวานมันเขาเขียนเอาเบิดหรอบ่ อันนั้นมือไหนเนี่ย
มาตรฐานมันจะอยู่ประมาณ40-50ไปหาไปได้ มาตรฐานเลย40-50
โอ้เขาจะเริ่มอันเมื่อวานนี่
แล้วเราบินได้300มันมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวแล้วครับ
แต่ว่าหัวไฟหมดนี่
ถอดบล็อกก่อนบัดนี้ อาจารย์ก็ยากแค่นะครับแต่งหาง แทงหู จนบ่ได้ไปใช้ผู้หลายอยู่นี่ก็ได้ <laughs> ถ้าอยากไปจูดจะไปจูดโพด ไปบ่ได้ครับ
มืออยู่พน้ากับบ่ไทยอยู่บ้านเบิดหลายเตือเรียกไปเสียน มือคันบ่ไรน้ำ
เดี๋ยวนี้สั่งจัดเพิ่นเฮ็ดตัว
บ่ได้อยู่บ้านนี่ล่ะ
380กับต่อ400ครับมื้อนี้
เอารายราคามันสูง
มันมานนะเมื่อวานเฮ็ดต่อ360กับ380เมื่อวาน เกือบ เขาคว่ำตัวละ
เขาดำหาพวกเขาหลายเขาขึ้นมันเขาเงาเขาไหล
แบ่ง ใหม่ๆสดๆครับ
ขึ้นแบบสุดเหยียด
อาจารย์เฮ็ดหาง
ซึมซึมซึมลงมาเอ้า
สร้างสัตว์เฮ็ด ต่อครับข้างนี้ก็เสียวบังไฟออกครับแล้วก็สิแทงหู้เลยครับ
ออกมา ก็จะเสียดากมา
ผมก็สิ
มันก็สูง
ติดเหลี่ยมไปจูดเลยครับ
นี่มันน่าจะสูง
สดๆเลยมื้อนี้
ครับความสูงสวยก็เลย หมอนี่หน่อยมันก็บอกดำนะว่าผมมาบุกเกิน250มันเผาออกครับหมอว่า หน่อยครับมากก็ดำดี มือสองดำเลย มือสองสั่งดำ ไปทำงานกันหมดเลย ว่าไฟมัน
ไหลสากเลย
บ่ผ่านบ่มันเผาหลายว่าแต่รถพุ่งรถบ่ จนสิเบิดว่าซั่น กรรมการก็สี่บ่ลงจักเทื่อเอาสิผ่านตัวว่าซั่นกรรมการประกาศ 78 เดี๋ยวมึง
แต่ละบัง
รับไป
งามครับ
แต่95มันมา
อัดมางาม
โอ้แต่มันใจเนี่ยบ่ดำไปที่คน
ไส้มันละเอียดดีครับ
เกือบ2 คน
ก็เลยได้
บ้าน
นำตัวมางามสุบังครับ
แม่นครับ เนี่ยเพิ่นสอง
คลิปกับสีเงาเลยนะครับ
เป๊ะๆ
ขอดมาแล้วครับ โอ้
เราบ่หมายคือ มันเหนือ
นี่ครับ สิไปลุย ล่ารางวัลครับมื้อนี้
ผมว่าเป็นซ่อมก็ไปแค่อยู่เมื่อนั้นว่ามันตัดหัวไฟอยู่บนกว้างอยู่ดีแล้วซ่อมถ้ามีแต่300กว่า25 45 45 77 90
หัวนมแดงใจวายเลยครับบังนี่
ขึ้นบ่ขึ้นบ่จ้าครับนินง่ามไว้ก่อน
ว่าจะเป็นตรงไหนหรอประจำ ปล่อยธรรมดาก็ได้ เดี๋ยว
อ๋อเนี่ยหัวมันเฮ็ดแนวไหนสุดเบื่อ
แล้วสิสีกไปดอก ปีนี้บ้านอาจารย์เฮ็ดนาตั้งแต่พฤษภาครับ แต่ต้นพฤษภา กูปีมาเฮ็ดนากรกฎาปีนี้เฮ็ดพฤษภาเพิ่นเลยเป็นที่ตื่นๆจังไดบุ <laughs> น้ำเต็ม <laughs> มากูปีแห้งแห้ง
เราทางเดียว
อัดแล้วใส่ออกแล้วกะ อาบน้ำล้างตนล้างตัวกันครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้เพิ่นคิงเย็นเล่าเย็นกะสิแท่งหู้น้ำ ควงหู้ไปจูเลยครับ สดๆนะครับมื้อนี้ครับ สดๆเลยมื้อนี้บั้งไฟบ่ทันครับ เพราะว่าชุดนี้ของผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับกับออกใส่อาจารย์บึงกาฬบ่ครับ ออกสารคามครับ
อาจารย์ใหม่เหรอ วันที่10
โอ้ย นี่ในสต็อกหมดแล้ว <laughs> ไปย่างน้ำเพลินม่อน
เปิดหน้าอยู่
บ่นะ หาเงินได้บ่ได้ไปหาความรัก
นี่บ่วีด
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณมากครับ